สวัสดีครับ ครับคุณปู่เก็บสวัสดี เอฟ ซี ก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับป้ากับลุงชัยครับกุ๊กปู่นะครับหรือปู่เชียงรายนะครับซับแรงนี่นะครับ ในช่องไลฟ์สไตล์ครับเที่ยวกินถิ่นไทยกับลุงชัยแพรหลวงนะครับดำเนินรายการโดยลุงชัยกับปู่เชียงรายสองคนเอาครับ
ครับผม
แรงๆมาก็จะมีทีมงานมาแหละแรงๆมานะทีมงานเอ่อ นอนเลี้ยงควายจะมาตอนแรง
ทีมงานผัวนาย
กับเขากับเขาแล้วพุ่นมาละ
นี่งานผัวนาย
ครับทีมงานผัวนายนะครับ <laughs> เข้าบ้านตีหนึ่งตีสองหมู่นั่นนะ ครับครูครูปู่ตั้งชื่อให้ทีมงานผัวนายครับ วันนี้ครูปู่จะทำเมนูอย่างนี้
ไก่ใต้น้ำครับมานี่
ไก่ใต้น้ำครับลองมาดูไก่ใต้น้ำนะครับ
ใต้น้ำ
นี่ไก่เขาเป็นไก่อย่างครับไก่เมืองกันเนาะ
ไก่เมืองครับ
ไก่เมืองครับเตรียมมาเรียบร้อยครับโอ้ตุ้ยขนาดนี้เนาะ
ทีมงานเอามาฝาก ตุ้ยครับอุ๊บ
ทีมงาน นอนเลี้ยงควายนะครับเอามาฝากตอนเจ้านะครับครูปู่ถอนขนเรียบร้อยนะครับ ครับ ไก่ใต้น้ำเขานี่เออเนาะแต่ปกติเนี่ยหันกี้กูปู่บอกว่าจะจะใจเป็นนั่นหม้อดินเนาะ
หม้อดินครับ
อ่าแล้วก็ใจอ่านี่วางบนหม้อดินทำกำ
ครับ
ครับไก่ใต้น้ำก็คือ เอ่อเป็นเมนูที่ แต่สูตรเขาก็ ก็ก็คงจะบะต่างกับสูตรทั่วไปฮะต่างต่างกันสักน้อยนี่แค่เนาะ
ครับต่างกัน
ครับ ครับการซับเดี๋ยว รอดูกูปู่เนาะจะทำจะได้ครับ ครับลุงชัยก็ ขยะขนาดเข้าขนาดขยะเข้าแรงขนาดแรงนี่ครับ ครับอ่ะ
อย่างนะ
ครับกุ๊กปูก็ ทำไก่ไปนะครับ นะครับซับ ลุงชัย จะแนะนำอ่าเมไอเครื่องปรุงนะครับ มีอย่างไรบ้างนี่ครับ
ปูมี รากผักชีครับ
รากผักชี
พริกแห้ง
พริกแห้ง
ตะไคร้
ตะไคร้
หอมขาวอันนี้เครื่องเทศแขวนครับ
หอมขาวเครื่องเทศนะครับ
ข่าขมิ้น
ข่าขมิ้น
หอม
หอมแดงนะครับ ผงปรุงรส
เกลือเงี้ย
เกลือนะครับ
เขาเหมือนเปิ่นของเขาใส่ผงกะหรี่
นะครับ ใส่ผงกะหรี่นะครับผงกะหรี่ตัว นะครับ ไก่ใต้น้ำเนี่ยอืมจริงๆเนี่ยมัน อ่าถ้าเป็นไก่ไก่เหนียวๆนี่จะจะดีครับเพราะเขาเขาเขาตุ๋นในในนี่นะฮะตุ๋นในในหม้อ เสร็จแล้วตั้งบนเขาจะใส่น้ำนะฮะเสร็จแล้วก็เวลาน้ำ น้ำมันร้อนเวลาน้ำมันร้อนเขาก็จะตักน้ำออกนะฮะก็จะต้องถ่ายถ่ายถ่ายเปลี่ยนถ่ายน้ำตลอดนะครับ บรรยากาศยามแลงครับ ที่เก่าเวลาเดิมนะครับ ตูบน้อยคอยรักลุงชัยนะครับ ครับ ไก่นี่เป็น ทีมงาน เด็กเลี้ยงควายนะออนเลี้ยงควายเอามาฮื้อนะครับเจ้านะครับสักคำเดี๋ยวคงตัวมานะครับ
อะไรเก็บงูเก็บควายเข้าแรงอยู่
เอาควายเข้าแรงเสร็จแล้วก็มาละแล้วพลิกมา มาลองดูกุ๊กปูไปนะว่าจะอยากจะได้ต่อตอนนี้ก็คือทำ ทำไก่ก่อนเนาะครับเนาะ ครับ กุ๊กปูก็ ไปทำธุระพุ่นกันนั่นซับไก่ละไว้ให้ลุงชัยนี่ เดี๋ยวก็พลิกมานะครับ นี่ไก่ที่ซับก็เป็นซับชิ้นใหญ่ๆนะครับสำหรับเมนูไก่ใต้น้ำนะฮะ ชิ้นใหญ่ๆนะครับนะฮะ อย่าไปกกอย่าไปซับชิ้นน้อยนะครับชิ้นใหญ่ๆนะครับ ก็ปูเอาใส่ในนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ จะใช้หม้อ วางบนนี้นะครับแล้วก็เอาน้ำใส่ตรงบนนะครับ เดี๋ยวรอคุกปูกั้มนะครับ เหมาะเหมาะเหมาะน่ากินครับ อ่ะคุกปูกลับมาแล้วครับ
ครับ กลับมาตามคำถูกต้อง
เนี่ยเนี่ยอย่างต่อนี่
ตามเครื่องครับอันนี้
ทำเครื่องเลยเอามา คดหน่อยเกิด
เครื่อง
เครื่องตรงนี้ยังไม่ลำใส่ลงไปนะ
เยี่ยมครับอันนี้เครื่องเทศ
เครื่องเทศ เครื่องเทศลงไป
พริก โดดเดียว
พริกแห้ง จะใครจะใครหั่นหรือยัง เขียงน้อยเขียงน้อยเขาไม่ได้ฮะ เขียงน้อยเขาอยู่นี่หรือเปล่าเออซอยก็ได้อ่ะ ใส่จะไข่ลงไป อ๋อจะเป็นครัวบ้านทุ่งนะครับ ปาด นี่ขา มือปอกขาหน่อยครับ ขานี่เก็บประจำนี่ครับ ทีมงานเอามาให้
โอ้ค่อยดีอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวใบขมิ้นหน่อย ขา ขาอ่อนไว้ใส่ต้มยำ ขาแก่ไว้ใส่ตำนะครับจำไว้ ขาอ่อนต้มยำ ใส่ขาลงไป อ่ะกุ๊กปูกลับมาแล้วครับ
ครับ กลับมาตามคำถูกต้อง
เนี่ยเนี่ยอย่างต่อนี่
ตามเครื่องครับอันนี้
ทำเครื่องเลยเอามา คดหน่อยเกิด
เครื่อง
เครื่องตรงนี้ยังไม่ลำใส่ลงไปนะ
เยี่ยมครับอันนี้เครื่องเทศ
เครื่องเทศ เครื่องเทศลงไป
พริก บดเดียว
พริกแห้ง จะใครจะใครหั่นหรือยัง เขียงน้อยเขียงน้อยเขาไม่ได้ฮะ เขียงน้อยเขาอยู่ที่หรือเปล่าเออซอยก็ได้อ่ะ ใส่จะไข่ลงไป อ๋อจะเป็นครัวบ้านทุ่งนะครับ ปาด นี่ขา นี่ปอกขาหน่อย ขานี่เก็บประจำนี่ครับ ทีมงานเอามาให้
โอ้ค่อยดีอ่ะ
อ๋อ ไปเอาใบขมิ้นหน่อย ขา ขาอ่อนไว้ใส่ต้มยำ ขาแก่ไว้ใส่ตำนะครับจำไว้ ขาอ่อนต้มยำ ใส่ขาลงไป ครับ เสร็จแล้วลุงกุ๊กปวดตำพริกนะครับนะครับ บนห้างเลย ตำกันสดๆนะครับผมมีการตัดต่อผมมี นี่ครับตำกันสดๆตำกันแต่ๆนะกุ๊กกุ๊กปูนี่ได้ผู้ช่วยมาคนนะครับ
ช่วยวันนี้มาเร็วหน่อยสวัสดีค่ะ
ครับ นี่อ่าครับ
ดีเจ้า
งามมาเลยวันนี้ครับ
วันนี้เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
งามมาแล้วเอาควายเข้าแรงเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยแล้วมัดเรียบร้อยแล้วเจ้า
ครับ ครับอันนี้ได้ผู้ช่วยกุ๊กปูได้ผู้ช่วยแล้ว ช่วยอย่างก็นี่ ช่วยกิน
เคยกินแล้ว
ช่วยกิน
ยก
เออ
สายยกอันนี้สายยก
ครับสายยกแม่ยกครับอันนี้เป็นห้องแม่ยก แรงมานี่ยกตลอดครับ ปูก็ตำไปเรื่อยๆครับ ครับ
ผม
อันนี้ผู้ช่วยนะ
ยก แต่นะ ก่อนจะเพชรมันก็
ไหนครับโอ้เป็นยัง
เป็นอย่างเพชรเนี่ยลำ
เอารถ รถจัด หลอบจัด ครับโอ้ได้ยินเสียงมาทางหลังมาทำไมครับทีมงานเขา ส่วนมากจะมาตอนนี้ทำก็เข้าแล้วนะทีมงานเขานี่นะ ตอนย่านี่มันจะมีใครมาช่วยกุ๊กปูเขา ครับ
แล้วทีมงานคุณภาพอันนี้เสีย
ครับ มาแล้วครับทีมงาน โฟร์ เอส นะครับ หันเจ้าอี้มันเลี้ยงไงนะครับนี่ครับเลี้ยงควายมีควายสาวสามสิบมันได้ เนาะ ครับ มีควายสาวสามสิบมันได้นี่
ยังบ้าน
สามสิบตัวมันได้เจ้า
เออ
หลานเคยมาเนี่ยเอี้ยกันเนี่ยมาอันนี้ยังอี้เขาก็ว่าเนี่ยอย่างมันอู้กับไผ่มาอู้กับในฮะนี่เนาะ
นี่เหรอเอา ไหนใส่ก่อน
นะครับอ๋อตั้งหม้อเอาน้ำน้ำใส่น้อยคุกคิกนะครับนะฮะอันนี้มี
มาแล้วมาแล้วมาแล้วป่า
เนี่ยก็หม้อดิน
เดี๋ยวน้ำ
มันตองเบ็ด
ไง
มี
ป่าตัวใหญ่
ครับ
โอ้ยเอาน้ำมา
เพ่อ่ะ
น้ำขวดหน่อย
ครับ
ป่ามัน
ช่วยกันนะครับอันนี้
ตัวใหญ่อย่างนี้เนาะมันได้เบ็ดมันจะปุ๊ดที่เราเอาย้ายย้ายย้ายว่ะ
กุ๊กปูมีผู้ช่วยนะครับวันนี้ครับ
น้ำขวดนั่นแน่มันเนี่ย
กุ๊กปูมีผู้ช่วยวันนี้ครับช่วยกันช่วยกันกิน
อ่ะคลุกคลิกคลุกคลิก
ช่วยกันยะช่วยกันกินครับ
เอา
ใส่เห็นหน่อยไม่ได้ก็
น้อยเดียว ครับ
บอกว่า
พอละรอตั้งร้อนกัน
ว่าจะ ละลายละลาย
ตั้งร้อนกัน นี่ครับขั้นตอนต่อไปกุ๊กปูก็จะ นะเอาพริกเครื่องมาคลุกนะครับ ไก่ตัวนี้ตัวใหญ่เนาะกุ๊กปูเนาะ
ครับ
ถ้วยใหญ่แต่นี่กินกันอิ่มแน่วันนี้นะ วันนั้นผอมตัวน้อยเหนียวด้วย ครับ
เจ้าเล่าลูก
สามชั่วโมง
ครับ นั่งล้อกันเป็นสองสามชั่วโมงอะตุนกันเนี่ย เมนู
แล้วใส่น้ำสามขยึกอย่างนี้เหนียวอยู่
ครับ
โหดเกิน
ครับ
แล้วอันนี้มัน
คลุกจะนะ
ต้มแล้วอีก
คลุก
ต้มแล้วก็มาคั่วแห้งลุ้นเออมาตุ๋นลุ้น
อัน
เออ
ศูนย์ศูนย์ก่อนเนาะครับเนาะ ศูนย์ก่อน เนี่ย คลุกปูมันก็ ต้องล่างโคกทุกครั้งเลยนะครับ อันนี้ล้ำต้นน้ำล่างโคกเลยครับ
ขาดหิน
ไม่นั่งล่างพวกใครละหน่อย
อ่ากับคลุกก็
ขาดหิน
เหมือนเดิมครับใส่ผงชูรสเอ่ยผงปรุงรสลงไปนะครับ อืม
บอกยี่ห้อครับ
บอกยี่ห้อ
ต้นที่สปอนเซอร์เขาจะ
แล้วแต่ชอบยี่ห้อไหนก็ได้ผงปรุงรส เหมาะนะครับนี่ครับ
ขาดไม่ได้ มันจังดีๆแล้วมันจะจัก อันนี้ มันไม่ค่อย
ครับอากาศก็
อันติดบริเหลือเล่าค่ะ
ครับมืดเริ่มมืด
แบบได้เกิดที่วัดที่
มืดแล้วนะครับตอนนี้ครับ
นี่วัดแท้
เอาเนาะเอาเลย
หม้อตั้งไว้รอแล้วนะครับนี่ครับตั้งหม้อไว้รอแล้ว พี่พัดเป็นผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยกุ๊กนะครับวันนี้ครับ
ตัวนี้ไงอะไรเนาะ
แล้วนี่เราจะอะไรนี่เป็นผู้ช่วยนี่ก็ผู้ช่วยเหมือนกันครับ
อันนี้ช่วยดู
ช่วยกิน
ช่วยดูช่วยชิม
ครับ ครับ
อันนี้เป็นเชลชวนชิม
ครับจิ้มอย่างเดียว
เอาไปหมอเนี่ย
เจ้า
อีกของน้ำหน่อย
นี่คลุกแล้วครับ
คนแปะ
เยอะก่อนครึ่งแก้ว
เกินแก้ว
เอาแล้วนะครับใส่น้ำลงไปนิดนึง
อ๋อ
ใส่ทรงนี่เป็นห้องนี่หกไงก็
หงโซเพนี้
ของเสียไปนี่
ส่งไปนี้นะครับเนาะ
เอ๊แบบโอ๊ะเนี่ยนะทำอาหารรายการเนี่ย
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
ใส่หม้ออันนั้นแบบได้ เป็นว่าอย่างไร เอาดินหม้อใส่น้ำใส่เอ้ยนั่นน่ะเออแบบ
สีสันก็โอเคอยู่นะนี่
เออเตียวหม้อนึงไงพี่พัด
อยู่ในซ่า
เตียวหม้อนึงอยู่ในซ่า
อยู่ในอยู่ใน
เตียวหม้อนึงเขาใส่
ในกระมังนะ
จุบน้ำใส่กัน
นี่เราจุ่มแล้วเหรอ
เอาใส่ขอบหันใส่ขอบหม้อหันเออเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก็เอาหม้อก่อน
เดี๋ยวเอานี่ใส่ก่อน
เออต้องตั้งหม้อก่อนกัน
ปุ่นน่ะใบใหญ่ปุ่นน่ะเชฟ
ตัดสักกึ่งใบอ่อนๆ
สอบใบสอบใบอ่อนๆสอบใบอ่อน
ใบอ่อนพุด
อ๋อ ใบอ่อนก็มีหนังเกี้ยวหยอดมันมาน่ะ
พุดอะใบมันใหญ่แต่อ่อนพุดไง ใบสั้นๆนั่นจะอ่อน
เกี้ยวหยอดมันมา
ข้างในเนี่ย
หมอหยอดมันมา
เออ
ก็หยอดมันได้เลยเออ
ยอดที่เป็นลีเนี่ยซอยใส่หม้อไปเออนี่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 
นั่นกะ ฮันโนหยอดมันเนี่ย
เออหยอดนะใส่ใส่
มันใบใหญ่
นี่นี่ อันนี้ยอดที่เป็นลีเนี่ยเป็นจโลเนี่ย
งาม อ๋อเจ้าโลนั่น
เอออันนั้นน่ะยอดเป็นซอยใส่
อืม
ขามาละอยู่ จุดรุ่นเลยมองอะไรครับ คาถาดีอยู่เลย
ก็ได้ ดีแน่นอน แบบนี้ต้อง
ครับ ปู่เขาก็จะเอาหม้อไปเผาไฟไว้กั้มก่อนนะครับ อันนี้อย่างนี้ครูปู่
ใบขมิ้นครับ
ใบข้าวมิ้นวะนี่ครูปู่เอาใบข้าวมิ้นนะครับ เอาหองก้นหม้อไว้นะครับ นี่ครับ อันนี้ย่างให้มันหอมกว่านี่ครูปู่เนาะ
ให้มันหอมขึ้นมา
ใบขมิ้นนะครับแล้วก็นี่ครับเอา
ไก่
ไก่ที่เขาคลุกเข้าเมื่อกี้ครับใส่ลงไปนะครับ ไก่ยี่ เอาบาดได้นกได้หน้ามากินมันนี้ก็หอมเงา
เออเออยังจัดชุดกันน้ำลายก็ไหลอ่ะ
<laughs> อันนี้ขนาดขนาดยังผมได้ยังผมได้อบเลยนะครับยังไม่ได้ นี่แต่ยังกินขนาดนี้นะครับ ใส่ลงไป
ถึงเครื่องหอมเนาะ
โอ้ไก่ตัวกับเต็มหม้อ
ก็นั่นน่ะ
ตัวใหญ่นี่
เขาห่ออบหอมดีกว่าคะ
เอ๊มันผูกหอมมั่มตัว
โอ
อ้บหม้อ
มันดีละ
อบหม้ออีกดีกว่า
ครับ เอาเปลี่ยนใหม่ดีกว่า
เออ
มึงใช้ว่านะเอาเอาควายมาสักตัวเด้อ
มีแล้ว
ไก่ไก่กินบ่อยละควายเป็นสิบตัวพุ่น
ไม่ใช่วันละขาบ่อัน
ควายเออ
นี่แล้วมันตัวน้อยที่ผมไอ้แฝดตั้งได้หู
อ๋อเนี่ยแบบนี้
ครับเอาอันเอาถูกเขาเอาซุปหางงัวตัดหางมาแยกกันบอล
เออ
ส่วนหางส่วนหางมาก่อน
อืม ครับเรียบร้อยนะครับ
ห่างๆก่อน
นะ ครับ
เออแล้วใส่อย่างไร
มันเซฟก่อนอะเซฟอะ
แถวน้ำมาปีเขาน้ำใส่กระละป๊อกหน่อยเด้อ
เอาหน้ามาใส่เอาหน้ามาเตียวอ่ะ
ครับ
บัดบัดบัดเสียงเฮ้ย หัวมัน
ครับ
ไม่
ครับเอาน้ำใส่ลงไปเห็นน้อยนะครับอ๋อครับ โอเค
เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวน้ำไก่ออกเดี๋ยวกัน
ปิดบนมันก็เขาไม่หนัก
มีเตี๋ยวหม้อนึง
เออ
เดี๋ยวอันนี้เป็นห้อง
กางเกง
กางเกงหม้อนึ่ง
กางเกงหม้อนึ่ง
กลางเอง
กางเกงหม้อนึ่งครับใส่ไว้เพื่อบ่ให้ความร้อนมันนี่ขึ้นมานะครับ
ครบนะ
ก็เลอะใบขมิ้นนะ
เมนูเดียวใส่เตียวสองผืน
อืม
เตียวเตียวนี่ครับบอกทะลุ
เตี๋ยวผืนเดียวผมแปะ เตี๋ยวสอง
เอานี่เอาผ้านะฮะเอาผ้าพันตรงหลอบนี่ไว้นะกุ๊กปู่เอาใบขมิ้นปกบนหนึ่งกำนะครับ สุดยอด อันนี้บนห้องเตียวหม้อนึ่งอ่าเอา
นี่นะเป็นมันฟิว
เอาหม้อวางนะครับ
อืม
ครับ
ยงหาก็ลูกคบผู้ดังอ่ะ
ครับ คือมันฟิวถ้ามันฟิวนี่มันนานสุก ถ้าจะอี้นี่มันจะเปื่อยไว้นะครับเนอะ
เดี๋ยวยกกับหม้อ
ครับ
อ๋อยังหม้อห้อมก่อน
อ่า
เดี๋ยวก่อน
หม้อนั่นกันน่ะหม้อ
เนี่ยแล้วจะห้องใส่กินข้าวหมดละคืนใช่ไหมคนไหน
หม้อหมูหมูจุ่ม
อ่า
ได้สองข้าวน้ำกิน
ครับ
ตั้งเลย
ครับกุ๊กปู่เอาไปตั้งไฟไว้นะครับ
โอ้กดกด
จัดมันพิพัฒน์แปลงกันเหรอ
อย่างไปได้นะ
แปลงหม้อซื่อๆเหรอ
แปลงหม้อดีๆ
นี่ผู้ช่วยกุ๊กนะครับ เดี๋ยวกุ๊กเขา
ผู้ช่วยดิผู้ช่วย
ได้แล้วเนาะ
อ่าซื่อแล้วยัง
ใช่ละ
อ่า
โอเค
อุ่นไว้จ่วยกันเอาน้ำเติมลงไปนะครับ
อ๋อใส่น้ำโบนแหมก
เนี่ยครับที่เป็นว่าไก่ใต้น้ำไก่มันอยู่ปื้นน้ำโลเนี่ย ไก่ใต้น้ำนะครับ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้ขยันกันเนี่ย
ก็นึกว่ามันมัดห้อยในน้ำอีก
เจ๊เจ๊ใส่ถาดไว้ให้น้ำพุกันมันเยอะ
โอเค อ่ะ ที่เหลือเดี๋ยวไปนั่งรอกัน
ไปรุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวคือไปพัดเฝ้านี่เนาะเปลี่ยนน้ำเนาะ อ่ะที่เหลือไปฆ่าเชื้อกันก่อน
ไปเลยค่าเสียกันก่อน
ครับโอเคครับ รอสักกำนะครับเนาะ
พอจ่อยอ่ะไปพอเขาย่ำเดียวเนี่ยอ่ะไปพอจุด
ครับ อันนี้ตั้งเรียบร้อยนะฮะตั้งในก็เดือนเขาเขาเปลี่ยนน้ำไปรอบนึงแล้วครับเนาะ
อันนี้จะเป็นรอบที่สอง
นี่ครับ รอบที่สอง
อุ่นหรือยัง
อ๋ออุ่นละเริ่มอุ่นละครับ
พอใช่ป่ะห้ามต้องเปลี่ยนอย่างนั้นเปลี่ยนโดนได้ไหมเอ็น
ครับพอน้ำอุ่นเสร็จเริ่มมาถึงขนาดห้อนนะครับ เขาก็จะต้องนะครับ ตักน้ำออกนะครับ ครับผู้ช่วยกุ๊กเขา ตักน้ำในออกหมดนะครับ นะครับ
ไปน้องละ
ครับ
จะไปอ่ะ ไปละ
น้ำนี้ยังสะอาดอยู่นะครับเนี่ยที่ตักลงที่ลงไปในหนองเนี่ยเป็นน้ำสะอาดนะเป็นน้ำร้อนนะครับแต่น้ำสะอาดนะฮะ ใสนะครับนี่เป็นน้ำฝนนะครับ
ลูกสาวก็มาเอาก้าลูกสาวมาเอาแรมงอ
ครับอันนี้ผู้ช่วยกุ๊กเขา
หาลูกสาว มาบ้านนะจะบ้านยังอยู่ใน
ครับ
ว่าเดี๋ยวนะ
ประจำบ้านน่ะตรงถิ่นน่ะบ้าน
คือ
ครับ
ชลบุรี เอาเสียนะโบอ่ะ
เปลี่ยนน้ำใหม่ลงไปนะครับน้ำเย็นลงไปนะ
ตัวเดียวสามสี่โล
อ่า ประมาณกี่น้ำนะครับกุ๊กปู
ตัวนั่นเขาใหญ่แล้วนั่น
กะไว้สัก
สี่โลหก
ร้อนน้ำมันห้อนเลยเราสักสามน้ำแล้วก็มาเปิดพร้อมกับ
ตัวเดียวนะกะ ถ้าตัวน้อยไม่ไหนหมดตัวน้อย
ผมเปื่อยเลยอ่ะ
อ๋อแต่แต่เออสักสามน้ำสี่น้ำฮะสี่น้ำนะครับ
เนี่ยสามน้ำสี่น้ำอะไรเพราะ
ถ้าถ้าไก่เหนียวเหนียวเขาก็ห้าน้ำนะครับเนาะ
ครับห้าหกน้ำ
อ่าอ่าครับ โอเครอกันสักกำนะครับเนาะ ครับ เรียบร้อยนะครับอันนี้น้ำสุดท้ายแล้วเนาะกุ๊กปูเนาะ
สุดท้ายแล้วครับ ครับ
โธ่กุ๊กปูจะจะปลดแล้วฮะ
กำลังพุ่งแรงเนี่ยที่ที่เหนียวที่ได้เนาะ
อ๋อโทษดูดูข้างในครับ
พอคุณเดียวมากินนะของข้าวกินตั้มจ้ะ
อันนี้เรื่องจริงนะครับ โอ้อยากให้ อยากให้ คนดูมา ได้กินตัวนะครับเนาะ กินสุดจะเอาเตียวหม้อกันกางเกงหม้อนึ่งออกก่อน ครับปอดโถนี่ครับ
ฟังความเดือดเนี่ยก่อน
สุดยอด
โอ้ยหอมหอมหอมแต่หอมว่ะ
ได้ยินเสียงก็ ผู้ปูใส่ผักลงไปนะฮะมีผักอย่างไรบ้างครับชีฝรั่ง
ชีฝรั่ง ชีฝรั่งอย่างเดียวครับเพิ่มความหอม
ชีฝรั่งเพิ่มความหอม ใบมะกรูดก็ใส่ไปแล้ว
บอกอายุ
ครับ นี่ครับไก่ใต้น้ำนะครับสูตรกุ๊กปูนะครับ
โอ้ พักจี สี่
โอ้หอมขนาดเลย
เปิ้ลเปิ้ล
โอ้
ห้าไผ่ห้าเขา
อันนี้สูตรเฉพาะนะครับ
เจอมาเจอมาเนี่ย
นะครับ ได้กินใบขมิ้นด้วยเนาะกุ๊กปูเนาะ
ครับผม
ใบขมิ้นในห้องห้องปื้นเมื่อกี้นะครับ สุดยอดเลยนี่ตักกันเลยนะครับ โอ้
ไปถึงปลาชั่ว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 นะ แล้วมันงำบด
ใส่แค่หมูมัน ข้างหัวมัน
ครับ เอาละครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ครับ ครับ
เอาอะโวคาโด
ถ่ายภาพนิ่งครับ
อะโวคาโด
เหมือนกัน
ปาดเถอะ
น้องก็มัก
ครับ
เก็มนะ
เอาสักอยู่ห่างลม
เรียบร้อยนะครับ หอมสดๆนะ
ใจเย็น
ปุ้ยปุ้ยใจเย็นปุ้ย
ครับ
ใจเย็นเย็น
ครับ ปุ้ยใจเย็นกันรอคนอื่นกัน
ปุ้ยใจเย็นปุ้ยใจเย็น
ขอจ้อนไหมลูก
อย่างไง
ครับ
ยัง
เนี่ย
นี่ครับ
ใจเย็นเย็นนะ
ผู้ช่วยผู้ช่วยเขาจะคนแรกแล้วช่วยกินนะครับ โอ้ข้าเจือกันละนี่เอา ปา
สมาเตอะปัญหาว่าสมาว่าขออภัย
ดเถอะ
เนาะ เอ๊ะนี่ก็เก๊ะกะเนาะ
จะอิ่มจะกัดกับขอสุมานี่ก็
มาด้วยกันนะ
ครับ
น้องชอบอยู่ห่างล้มมันอะ
ครับ
เพราะว่ากิน สมุนไพรกินอย่างมัน มาหาน้องมดอะไอ้นี่เดี๋ยวเอาน้ำก่อนเนาะ
ครับ ครับ
อือห้อนกับบอกน้อง
ก็เปิดโพสมาตะกี้นี่ เออ
ห้อนกับบอกน้องเดี๋ยวเอาตีนโอ้ก่อน
ครับ
นี่เนอะอันนี้ขามัน
อ่ะอันเนี้ยต้องกินแบบผู้ไล่
ไอ้
ขา
หัว
นะ
โอเลย
มีก็
เดี๋ยวก่อน
ปุ้ยมันมักหัว
ต้องกินเออนั่นน่ะผู้ไล่ต้องจะกินจะอัน
กะ
ปุ้ยมักหัว
น่ะเออนั่นน่ะ
กินหัวกันเนาะ สุดยอดเลยนะ
ห่วมปะ
เอ๊หัวอยู่ไหนฮะ
เห็นเนาะ
นั่นน่ะนั่นน่ะเนี่ยเขาเรียกผู้ไล่
โอ้มัน มันเอาขาอุ้ยไปจดก่อนเลย
เอ้าก็น้องมันตอเนาะ
กินอ่าโอเคครับอืม
อือ
อืม ครับ
เออใครปากเขาเวียมาแหลกเขาก็มาเงาเอา เนาะ ลำดอก ตัวจอด หีบน้ำครับแอม อือ
ครับลองจิ้มกันเหรอน้องจิ้มกันเหรอนี่มามาได้ก็ว่าใครจิ้มนี่นะ
อือ
วันหลังเขาจะวันนี้มนมาละ ตอนนี้นะ
ไปอ้วนกัน
จะเอา <laughs> ใจมาเจิญมาละ
มันนิมนต์นี่ว่ะ
อันนี้ต้องว่านิมนต์
เออ
ก็นิมนต์มาตึงวันแล้วเนี่ยเนี่ย
จุดถูก
เออ
ไม่ใช่เอ่ยจุดถูกดอกเดียวมันก็มาแล้ว
สักดอกก็ดึง มาสักดอกก็ดึงมา
จุดถูกเปล่า
ครับ
เอาผู้ไล่ยังปิดปุ้ยอะนะผู้ไล่นะ
โอเคครับ
เห็นตาดเลยฮะ
โอ้กินโอ้กินแบบผู้ดีเนาะ
ลำอยู่ลำ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แตกต่าง
อยู่เจ้าลำอยู่
ลุงชัยลองจิ้มมาครับกันเนาะ ครับ ครับ กินกันจนบะเรือสากเลยนะครับกระดูกก็ยังบะเรือเลยครับ
มาแหลงเลยเจ้า
กินแต่กินว่านะ
กระตะกี้ที่ลุงชัยเอาไป
ล้ำขนาดละ
โอ้
สอนนะที่ไหน
ไม่ได้ซ่อนกินกันนี่หมดแล้ว
บา
โอเค
มันเหลือวิญญาณบ่าห่า
นี่ก็เหลือพวกเครื่อง
นี่เออมันเหลือวิญญาณเหลือ
แล้ว
ตายนะ
เคียง
ครับ
เออ
กระล้ำกันแต่ครับ
อันนี้ก็ล้ำอยู่แล้ว เนี่ย
ครับ
ก็น่าจะได้เตรียมไปสอนสามตีนตะกี้
โอ้
ลุงชัยว่าเบิร์ดกับเข้าเด็กเต็มใจ
มันก็เจ็บแล้วเนาะ
ไม่ได้เอาไปซ่อน ครับ
เอออันนั้นมอ เนาะ
โอ้กินกันล้ำแต่เนาะ
โอ
เฮา
้สุดยอด
สำหรับเมนูนี้ครับ
เหมาะแต่ไป
เดี๋ยวกันเด้ออ่ะ
สุดๆครับวันนี้
ก็
หนึ่ง
เมนู
เครื่องเคียงก็อร่อยอยู่นะเจ้า
สองสาม
ครับ
จะกินเนื้อพอเพราะว่ามันมีเนื้อแล้วเพราะเขาลูกกินหมดแล้ว มันบ่เหลืออย่างแล้ว
ครับ
โอเคนะเจ้า
สนุกสนานกันครับครับ อย่างก็คู่ปู่ว่าอย่างก็ทีมงานหัวในไง
อ้วนพุง
คนนี้หัวนาย
หัวหน้าหัวหน้า
หัวนาย
หัวนาย
เออแล้วเมื่อกี้ว่าจะได้ก็
หัวน้อง
ฮะ
ฉายาฉายาว่าจะได้ก็
ทีมงานสุราวอดแก้วเล่าลงหนงวันคำ
อืม ปุ้ยคือดู
น้องปุ้ยขึ้นหุ่ง
อ่าปุ้ยคนเนี้ย
โอเคนะเจ้า
เออ
เดี๋ยวป้ากันใหม่ครับ
เจ้าเดี๋ยวเมนูใหม่ค่ะ
เดี๋ยวป้ากันใหม่ครับป้าลุงชัยใหม่
สวัสดี
ครับ
ครับสำหรับ
ค่ะ
ผม
ที่นี่
สวัสดีเจ้า
อ่าไลฟ์ซีไปก่อนนะครับป้ากันใหม่
ครับผม
เจ้า
ครับอร่อยครับ
เจ้า
กันนะครับชอบให้กดไลค์นะครับ
อ่าลองไปทำกินกันนะครับ
เจ้าบ๊ายบายเจ้า
ใช่ให้กดแชร์ครับติดตาม
ผม
ครับ
ติดตามต้นนะคะ
ลุงชัยแพ้หลวงครับ
ติดตามเราด้วย
เจ้า
ช่องไล่สไตล์ได้ทั้งทุกอย่างครับ
นะเจ้า
เจ้า
ครับ
สำหรับวันนี้คลิปนี้ขอบคุณคร
ครับ
เจ้า
ับ
ผมค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ